นะครับชาวหมู่บ้านเป็นชิปนะครับ
ออกไปขนเสบียงเหรอคะพี่
ก็
<laughs> เดินลุยน้ำเลย
ก็ ก็ยังสู้อยู่ครับนะ ทุกท่านยังสู้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณที่คลองสิบสามนะครับนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับนะกู้ชีพใจถึงครับ
ค่ะ
ลุยเข้ามาครับนะ
ไม่ตายนะ
เกือบเกือบ
ไม่บอด
เกือบลำแข้งนะครับนะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ออก
นี่นี่ไปไหนครับ
เข้าบ้านเหรอคะ โอ้
ซอยหก
เออซอยหกนะ
ไม่ยอมอพยพยังอยู่ค่ะ
เออผมจากเสียงคนไทยครับที่หนึ่งเก้าเอียดตอนนี้ก็น้ำท่วมจมน้ำอยู่ครับ
ไม่ยอมหนี
ก็เลยต้องมาทำสกรูปนะครับ
<laughs> เพอิญมีสองชั้นก็อยู่ชั้นบนได้ใช่ไหมคะคุณพี่
ครับ
ชั้นเดียวดิ
มีชั้นเดียว
อ๋อจริงเหรอคะ
ชั้นเดียวครับเข้าเข้าไปเท่าไหร่ครับน้ำ
อยู่ไม่ได้
ก็
โอ้โห
เนี่ยเท่าข้างนอก
ยังสู้เนาะ ชั้นเดียวก็ยังสู้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะพี่ขอสัมภาษณ์หน่อย
มันเข้าเข้าไปประมาณระดับน้ำสูงเท่าไหร่ครับเข้าไปในบ้าน
ในบ้านก็อยู่ประมาณ หัวเข่า
โอ้โห
หัวเข่าเลยเหรอ
เท่าข้างนอกเนี่ยครับ
อืม
เข้าตรงนั้นทิ่ม
ตอนนั้นมันคือใช่ใช่ตอนนั้นคือเท่านี้เลย
มันไม่ได้เข้าหน้าบ้านนะมันผุดขึ้น
มันผุดขึ้น
เมื่อวันที่
เลย
ผุด
แปดที่
ในใน
ขึ้นตามเสา
เก้า
ท่อนะครับตามตามเสาอยู่ครับ
ตามเสา
อืม
ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังครับ
ท่อน้ำ
ลง
ก็
สถานการณ์ ดีขึ้น
เรา
ไม่แต่ลำบาก
อุดปิดหน้าปิดหลังหมดแล้วนะมันก็ผุดขึ้นตามเสา
อืมครับครับ
ผุดตามพื้นนะที่
ก็หมายถึงระดับน้ำนี่มันลด
แล้วเราเรา
ลด
ลด
ระดับลง
ลงลดลงประมาณแค่นี้
ลงมาหน่อย
เราเนาะชั้นล่างอ่ะ
ครับ
เรานอนตรงไหนอ่ะ เราก็เอาแค่
นอนไม่ได้นี่
ไม่ได้นอนนอนไม่ได้
ที่กลับมามาดูดน้ำ
อ๋อ อ๋อ แล้วก็คือเอาไปนอน
ต้องโดดน้ำเลย
ก็
ข้างนอก
นะครับ
เตียงลง
แล้วแล้วพี่รถรถลาไปจอดที่ไหนครับ
รถก็เอาไปต่างจังหวัดมาเลย
เออเอาไปต่างจังหวัดนะครับ
เออ ยังโชคดีเออยังรักษาไว้ได้อยู่
นะก็ยังดีนะครับยัง
โอ้แต่
<laughs> ทีนี้ที่เข้า
ยัง
ทรัพย์สินเสียหาย
มานี่คือ
ข้าวของ
หมดเลย
มาดูแลบ้าน
ในบ้านเรียบ
เตียงเติงของ
ก็
เตียงนงเตียงนอนของดีน้องดีนอนซื้อมาแล้วเป็นแสนหมดเลย
ไม่ไม่ต้องกลัวครับนะเดี๋ยวรัฐบาล
ตรวจ
ลอย
เขาเขา
โอ
ลอยหมด้เลยอ่ะ
เยียวยาครับ รัฐบาลเยียวยา นะครับนะเพราะว่ามีมติรัฐมนตรีออกมาแล้วนะครับว่าจะ
เบื้องต้นเบื้องต้น
คนที่เป็นหนี้นะครับนะ คนที่เป็นหนี้ก่อนเดือนมิถุนายนนะครับนะมิถุนาไม่เกินสี่แสนบาทรัฐบาลจะ จะพักหนี้ให้ โดยไม่มีดอกเบี้ย นะครับสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยที่ยังไม่ โดนฟ้องร้องนะครับนะ
อยู่ผ่อนผ่อนผ่อนอยู่ผ่อนอยู่ในแบงก์อยู่
สามปีนะครับบอนอยู่ในแบงก์โดยที่ไม่ถูกฟ้องร้องนะครับรัฐบาลจะช่วย แต่ต้องเป็นหนี้ก่อนนะครับวันเดือนมิถุนา ครับเดือนมิถุนา
ก็เป็นหนี้มา
แล้วก็เป็นหนี้ไม่เกิน สี่แสน นะครับรัฐบาล
สุด เข้าไปห้าแสน
จะพักหนี้ให้
เข้าไปห้าแสน
นะครับนะอืม
แต่ผ่อนไปเหลือประมาณสองแสนกว่าบาท
ครับแต่แต่เบื้องต้นนี้ก็
อืม
รัฐบาลก็จะช่วยหลังละห้าพันบาท ห้าพันบาทนี้นี่ก็คือเบื้องต้นนะต้องเข้าใจนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องมาช่วยเท่า
ครับผม ใช่
แค่ห้าพันบาท
นี้ นั่นคือเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นให้เงินมันกระจายไปก่อน
อ่า
นะครับไอ้ความเสียหายที่เป็นจริงที่มันสำรวจได้เนี่ยรัฐบาลเขาก็จะช่วยตามความเป็นจริง นะครับนะอ่าอย่างบ้านพังทั้งบ้านพังอย่างนี้เขาก็ให้สามหมื่นคือเบื้องต้นนะคือสามหมื่น แต่บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมมากักน้ำมาปรับสภาพน้ำให้น้ำท่วมบ้านฉันแต่ข้างล่างไม่ท่วม นะครับให้ฉันสามหมื่นห้าพันอย่างนี้มันมันไม่ใช่ นะครับมันยังมีคนเข้าใจผิดเพราะว่ามันมีคนบางกลุ่มพยายามที่จะไปเสี่ยม
อืม
นะครับเพื่อให้เกิดเกิดผลกระทบเกิดปัญหา นะครับในการที่จะ
ถ่ายรูปไว้นะคะ เข้าไปแต่ละครั้ง
รัฐบาล
ถ่ายรูปไว้ว่า
กับ
น้ำท่วม
ถ่ายรูปนะครับทำหลักฐานละเอียดไว้
ถ่ายรูปในบ้านเราอะน้ำในบ้านนะไม่ใช่ว่าข้างนอกข้างนอกนี่คือมันไม่ใช่ไง
นะครับ นะไปแจ้งโรงพัก สน.โคคาม
เออเราอยู่
นะครับนำสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชน
อันนี้อยู่สนโคคามใช่ไหม
นะครับส
ตรงนี้
เต็นท์
น.
โคกคามเมื่อก่อนเป็นโชคชัยอันนี้เปลี่ยนโคกคามแล้ว
โคคามแล้วก็ อ่าแล้วก็ ภาพถ่ายภาพถ่ายถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าบอกว่าเราไม่มีกล้องนะครับยังไม่ได้ถ่ายมันก็มีภาพน้ำดู เขาก็ดูภาพรวมในชุมชนว่าเออมันท่วมระดับ
หมู่บ้านนี้คือท่วมหมด
ทั้งหมู่บ้านทั้ง
ไหนเขาเขารู้ทั้งหมด
อ
หมู่บ้าน
ภาพื
ม
นะครับนะก็ยังสู้อยู่นะพี่นะ
อืม
สู้
<laughs> สู้อยู่เนี่ยที่เดินเข้ามาดูบ้านเนี่ย
ยัง ยังให้กำลังใจ
แต่กลับมานอนไม่ได้แค่นั้นเอง
ยังให้กำลังใจ
พอเตียงนอนลอยน้ำหมด
ยังให้กำลังใจท่านยิ่งลักษณ์ไหมครับเนี่ย
<laughs>
โอ้ยเก่งมากแล้วแค่นี้ก็
เก่ง ครับ
จะเอาจะเอา
พูดพูดดีครับ
นี่ผมรู้นะว่าเขาทำงานไม่
จะเอาจะเอาใคร
เออ
ได้เพราะว่าเขายุ่งกับเรื่องน้ำท่วม
ครับ
จะจะเอาอะไรมันมากมายกว่านี้มันยากจะเอาใครจะเอาใครที่ที่เก่งกว่านี้ไม่มีเอา
อืม อืมครับ
เทวดาก็ช่วยไม่ได้
เก่งเก่งขนาดไหนก็เอาเอาลำบาก
ใช่
น้ำขนาดนี้
นะ
ถ้าบอกว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่เก่งไอ้คนที่เก่งกว่าท่านยิ่งลักษณ์ทำไมไม่ทำล่ะ
ใช่
อ้าว
ใช่ไหมใครห้ามคุณล่ะ
ใช่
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 ใช่ไหม คุณอยู่มาเป็น
มันก็อย่างเงี้ย
แบบ เหมือนกับเป็นเจ้าของประเทศแล้วเนี่ย
อืม
<laughs>
ทำไมคุณปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ ถ้าคุณบอกว่าเขาไม่เก่งเนี่ยนะคุณทำไมไม่ทำ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คุณสามารถที่จะสั่ง ใครทำอะไรก็ได้ในประเทศนี้นะ
อืม
จริงๆ
ที่บอกว่าเก่งๆกันทั้งนั้นน่ะ
ใช่
แต่อย่างเงี้ยมันสั่งได้มันสั่งไม่ได้
เออ เออก็นี่แหละ
อย่างเงี้ยสั่งไม่ได้เออ
ครับ
มันไม่เหมือนคนนะน้ำใช่ไหม
ใช่
สั่งให้มันออกสั่งให้มันกลับมันไม่กลับนะ <laughs>
ใครใครก็ได้นะที่คิดว่าเก่งอะลงมาช่วยกันเลย
เออ
เออเอาที่ มันเป็นประเทศ
บวชไหมวะ
<laughs>
ฮะบวชเลยไหมครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
จะจะไปไหนต่อครับ
เนี่ยค่ะมีอ่า
แล้ว มาถามแล้ว
ต่อไป
ชาวบ้านนะคะ อยู่ข้างในยังสู้อยู่นะคะขับรถออกมา <laughs>
ครับเออเป็นไงครับ ท่วมมากี่วันแล้วครับพี่
ตั้งแต่วันที่ห้า
วันที่ห้านะครับนะ ก็ สถานการณ์
อ้าวไอ้คนไม่บวชเหรอ
สองอาทิตย์นะ
ดีขึ้นใช่ไหมครับตอนนี้
ลูกชายไม่บวชเหรอ
นี่ลดลดลงลดลงลดลง
ลดลงนะครับนะแต่ก็โชคดีอย่างครับ
ลูกชายไม่บวชเหรอ
ผมดูสภาพน้ำบางที่เป็นน้ำดำเลย
ใช่ อันนี้ยังถือว่าไม่ดำ
นี่ถือว่า
น้ำน้ำมันเสียน้ำเน่า
ครับแต่แต่นี้ถือถือว่ายังดีกว่าหลายๆที่นะครับนะ
ขยะน้อย
เออควางควางเออเรียกติดเรียกติดเรียกติด
ยังดีกว่า ขยะน้อยแล้วก็ น้ำนี่รู้รู้รู้สึกว่ายังใสยังมองเห็นพื้นผิว
ครับ
นวะ
ถนน อยู่นะครับนะผม
อ้าวนวะไม่ทำแล้ว
แดงสามวาครับนะจากวิทยุชุมชนเสียงคนไทยครับนะ
รายงานสภาพน้ำท่วมในชุมชนเรา
ครับ ก็จะเอาไปออก YouTube ครับจะเผยแพร่ที่เข้าไปใน YouTube นะครับนะ
ครับ
ในการที่จะ
เบื่อเบื่อที่หายเลยอ่ะไม่รู้ทำอะไรภาษาอังกฤษ
พิมพ์ไปแดงสามวาแล้วก็จะเจอกิจกรรมหลายๆอย่าง
ไม่มีงานทำเบื่อ
ก็ก็มาสำรวจเพื่อที่จะให้
เอามาบ้านทุกวันมาวิทย์น้ำทุกวันถูน้ำทุกวัน
สื่อดังให้ให้เป็นแบบ ให้ทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้
หลังนี้ ซื้อมา
ได้มีข้อมูลในการเปรียบเทียบนะครับ
ตั้งแต่ปีสามศูนย์
ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่ละจุด นะ จะแก้ไขยังไง
แต่เตียงนอนหมดเลยสองเตียง
จะวางแผนอนาคตยังไงระยะสั้นระยะกลางยังไง
ลอยน้ำเด้ง
ครับ
นะครับ
ซื้อซื้อซื้อชุดของ
นะก็
ขอขอบคุณนะคะ
ยูนอน
เอ่อ
พี่ค่ะ
ต้องต้องขอขอบคุณมากพี่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ